ขึ้นสวรรค์ชั้นสูงๆเพราะมีสาเหตุคือทำบาปแต่สำหรับคนที่ไปสูงแล้วเนี่ยเข้าใจไหมเวลาไปสูงแล้วเนี่ยเดี๋ยวชัยฏอนมันจะหลอกเพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งเนี่ยยังเลิกจากบาปหนึ่งไม่ได้บาปเล็กเพราะบาปใหญ่นั้นหนักมันมากต้องเลิกให้เร็วที่สุดแต่สมมติทำบาปเล็กอยู่บาปหนึ่งยังเลิกไม่ได้เป็นไปได้จะเขาเป็นไปได้นะว่าเขาเนี่ยทำบาปเล็กบาปหนึ่งแต่ว่าทุกครั้งที่เขาทำบาปเล็กมันทำให้เขารู้สึกสำนึกผิดแล้วเขาไปทำความดีอย่างมากมายมากมายชนิดที่ว่าความดีมันนำหน้าบาปที่เขาทำไปไกลเลยและความดีของเขาเนี่ยจะไม่ได้เท่านี้ถ้าเกิดเขาไม่ทำบาปอันนี้เพราะฉะนั้นความดีที่เขาสะสมเอาไว้อย่างมากมายสุดท้ายเป็นเหตุเพราะอะไรจากบาปที่เขายังเลิกไม่ได้เนี่ยแหละแต่อัลลอฮ์ช่วยเหลือให้เขาไปทำความดีเยอะๆเขาสำนึกผิดและเขารู้สึกผิดและเขาก็ทำอิบาดะห์เยอะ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 เพื่อจะไปลบล้างความผิดบาปเล็กที่นบีบอกว่าหลังจะไปทำความชั่วให้รีบทำความดีสรุปแล้วเนี่ยบาปเล็กก็ถูกลบล้างความดีที่ทำอย่างมากมายก็ถูกสะสมเป็นเหตุให้ได้เข้าสวรรค์ชั้นสูงๆได้ขึ้นสวรรค์ชั้นสูงๆเพราะมีสาเหตุคือทำบาปจะคิดดูกันแล้วกันนะให้รู้ไว้เพราะฉะนั้นพูดอย่างเงี้ยไม่ได้ให้ว่าให้กำลังใจคนทำบาปทำต่อไปนะไม่ใช่ไม่ได้เป็นเหตุผลเลยว่าจะสนับสนุนให้ทำบาปไม่ใช่อย่างนั้นอิสลามเนี่ยสายกลางของแท้จะบอกให้อัลลอฮ์ทรงรู้ว่ามนุษย์เนี่ยอ่อนแอเพียงพล้ำกันจะอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะบาปด่านสามอ่ะบาปอารมณ์ไฟต่ำอ่ะกันตลอดเวลาวันหนึ่งเนี่ยไม่รู้กันกี่รอบอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงผุดขึ้นนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเนี่ยไม่รู้กันเท่าไหร่กี่สิบกี่ร้อยครั้งอัลลอฮ์ทรงรู้ดีว่ามนุษย์จะเป็นแบบนี้และอัลลอฮ์ก็แยกบาปเล็กบาปใหญ่ให้ไงถ้าอัลลอฮ์ทำเป็นบาปใหญ่ทั้งหมดเลยกันเรียบร้อยไม่มีใครรอดหรอกอัลลอฮ์เมตตาแยกว่าบาปเล็กแบบนี้นะบาปใหญ่นี้นะบาปใหญ่นี่ต้องระวังให้มากนะแล้วเดี๋ยวจะลบบาปเล็กให้ขนาดนั้นแล้วก็ไปอาบน้ำละหมาดไปละหมาด5 เวลาเดินไปมัสยิดไปทำอะไรต่ออะไรทั้งหลายที่เป็นความดีก็จะลบบาปเล็กให้อีกแล้วก็มีพิเศษพิเศษในโอกาสต่างๆถือศีลอดในวันอาชูรอถือศีลอดวันอาราฟะอะไรต่ออะไรก็จะลบบาปให้อีกเยอะแยะมากมายเป็นกำลังใจบอกแล้วดีต่อใจแต่สำหรับคนที่ไปสูงแล้วเนี่ยหะดีษที่ลบบาปต่างๆเหล่านี้ตัวเองยังไม่ต้องเอามาใช้เยอะนะเข้าใจไหมเวลาไปสูงเลยเนี่ยเดี๋ยวชัยฏอนมันจะหลอกมันจะให้คนที่ไปอยู่ระดับสูงแล้วเนี่ยไม่ได้ทำบาปอะไรมากมายเลยนะมานั่งอ่านหะดีษแบบนี้โอ้งั้นเราก็ทำบ้างก็ได้นะถ้างั้นจะลงมาทำไมเนี่ยขึ้นไปที่สูงแล้วนะเข้าใจไหมขนาดอ่านหะดีษเนี่ยถูกชัยฏอนหลอกได้เลยถ้าวิเคราะห์ประมวลตรรกะเหตุผลไม่ค่อยเป็นเนี่ยนะหะดีษเนี่ยจะมีสำหรับคนที่ทำบาปหนักๆเลยแล้วมาให้ท้อแท้แล้วก็จะมีหะดีษประเภทที่ว่าฟังแล้วเนี่ยโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยจะมีหะดีษหลายแบบกุรอานหลายแบบหลายอายะเพราะฉะนั้นจะมีแบบที่ต้องให้กำลังใจคนที่อยู่ในระดับต่ำให้ไปที่สูงและให้กำลังใจคนที่สูงให้สูงขึ้นไปอีกจะมีหมดอ่ะอัลลอฮ์ทรงรู้ว่ามนุษย์เป็นยังไงอัลลอฮ์ก็ให้นบีมาสอนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไปสูงแล้วเนี่ยไม่ต้องลงมาแล้วไปสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ